ใช่ครับ
ก็ วันนี้ก็ เป็นวันหนึ่งที่ ผมมีความสุขมากนะครับ คือตั้งแต่ที่รู้ข่าว ที่เขาเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ช่วงนั้นผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ
ดู ค่ะ ตรงนั้นเห็นหน้ารู้ว่าใคร
FC ภูเก็ต แต่ว่ามันก็เป็นอะไร
เขาหัน
ที่ค้างคาอยู่ในใจผมมาตั้ง2 ปีกว่า
มาอยู่ใกล้ไง ฟัง
ทีนี้บังเอิญวันนี้ ผมก็ มีโอกาสเข้ามารับตำแหน่งเป็นประธานสโมสรภูเก็ต FC ก็ได้พูดกับแฟนคลับ แล้วก็พูดกับทุกๆท่านนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะต้องทำเร่งด่วนที่สุดก็คือ
ยกไม่ได้
จะส่งกามาร่าให้กลับบ้าน
ยังไม่ดู
เขาไปสู่อ้อมอกพ่อแม่เขา
คือรู้สึกดีฟังได้ยินมองเห็นแต่ขยับตัวไม่ได้
ลูกเมียเขาให้เร็วที่สุด นะครับผ่านมา4 เดือน สิ่งที่ผมหวังกับคณะผู้บริหารชุดใหม่นี่ เราก็ได้ส่งเขากลับไปยังบ้านเขาในวันนี้นะครับ
ค่ะทำไม
เที่ยวบินออกก็
อ๋อเพื่อว่าไม่ให้เขากำอย่างนี้ค่ะไม่งั้นเล็บเขาจะเจ็บที่มือ
ประมาณ 3 ทุ่ม
ไม่งั้นก็คือว่า
โดยบางกอกแอร์
ถ้าไม่ได้กำ ก็กำได้อย่างนี้แต่ว่ามันจะไม่คลายอะค่ะ
พร้อมกับคณะของ หมอและก็นางพยาบาลที่มาจากโรงพยาบาลกรุงเทพ
แค่นี้มือก็ยังคลายได้
นะครับ ต้อง บอกพี่น้องสื่อมวลชนให้รับทราบนะครับว่า
ปกติถ้าน้ำมีก้างเขาจะลงมา
ผมต้องขอกราบขอบพระคุณโรงพยาบาลกรุงเทพ
แต่นี่บังคับ ให้กินยา
โรงพยาบาลวชิระ แล้วก็แฟนบอลทุกๆท่านนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อแล้วก็ดูแลเขาเป็นกำลังใจให้เขาตลอดแล้วก็ติดตาม ความเคลื่อนไหวของเขาตลอด ในขณะที่แฟนบอลก็จับตาดูผมอยู่อย่างใกล้ชิดว่าผมจะทำตามที่ผมได้พูดเอาไว้หรือเปล่าวันนี้นะครับ 3 ทุ่มเขาจะเดินทางไปกรุงเทพแล้วก็ต่อไปยังประเทศเขา ที่เราติดต่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราช่วยเข้ามา แล้วก็ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเนี่ย <coughs> เราก็ช่วยเขาเดือนละ 50,000 บาท 50,000 บาท เมื่อเขากลับไปแล้วเนี่ยทางสโมสรก็ยังส่งเงินให้เขานะครับเดือนละ 50,000 บาท 50,000 บาทเพราะว่าครอบครัวเขายากจนมากแล้วก็หวังที่จะพึ่งเขา คอยรับเงินจากเขาที่จะส่งกลับไปช่วย พ่อแม่พี่น้องที่นั่นเราจะ support เขาเดือนละ 50,000 บาทเป็นเวลา 6 เดือน ในขณะเดียวกัน พี่ชายเขาเนี่ย เราจะเมื่อเขาส่งน้องชายเขากลับไปแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาโดยที่ผมบอกว่า ให้มาทำงานอยู่กับสโมสรภูเก็ต FC ผมจะรับผิดชอบ ที่จะหางานให้เขาทำแล้วก็มาเป็นสตาฟโค้ชของเรา แล้วก็จะให้เงินเดือนเขา นะ เขาก็คงจะมีรายได้ส่งกลับไปช่วยครอบครัวเขาได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ เราคิดว่าเราทำดีที่สุดและเราจะไม่ทอดทิ้งเขาแน่นอนนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่แม้เขาอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆกับ FC ภูเก็ตเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแต่เขาก็เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดภูเก็ตมากมาย นะครับ มาช่วยทำให้เราอยู่ในดิวิชั่น 2 ขึ้นมาเป็นดิวิชั่น 1 แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้เกิด นะก็หวังว่า เขาก็เป็นห่วง <coughs> นะจริงๆแล้วเมื่อคืนนี้พวกเรานี่ นักฟุตบอลเราได้เดินทางไปกรุงเทพแล้วเพื่อไปเก็บตัวจะไปแข่งกับสระบุรี แต่เนเนบี้เขาก็เป็นห่วงคาเมราว่าเอ๊ะเขาอาจจะสับสนอะไรอย่างนั้นน่ะคือบางครั้งถ้าไม่มีคนของเขาอยู่นี่มันก็ ขาดความอบอุ่นนะ เนเนบี้ก็ยังอุตส่าห์บอกว่าเขาอยากจะอยู่กับเพื่อน แล้วก็ส่งไป แล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน ก็ ถือเป็นความดีความมีน้ำใจของเนเนบี้ด้วย You have anything to talk? ไอ้นี่เป็นเงินดอนใช่ไหม นะ เนเน Tamara, this is the money from the fan club <coughs> that we have the match with the Phatthalung. So we change 63,000 baht. We change to US dollar. So this is you can use for pocket money. And you still have another 100,000 baht and 50,000 baht that we will give you later. ที่จริง เราน่าจะสำรองไปก่อน ให้เขาได้เอากลับไป 150,000นะ เราขอให้ทางนี้ เพราะเขาต้องเอากลับไปเอาไปใช้จ่ายในบ้านนะ มีไหม ต้องเดี๋ยวต้องไปเบิกสำรองไปก่อน เราจ่ายสำรองไปก่อนเขาจะได้เอากลับบ้านไง เดี๋ยวไปทุนเดี๋ยวจัดการในก่อนที่เขาจะเดินทาง We have another 150,000 baht and we will change to US dollar and give it to you. Maybe you can use for your family. This one 63.
FC ภูเก็ต
มันก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ทางกกทจะให้ 100,000 บาท กับทางชัยนาทให้ 50,000 บาท ซึ่งตอนนี้เงินก็ยังไม่มา แต่สโมสรจะสำรอง ให้ กามาร่าไปก่อน เพื่อเขาจะได้เอากลับไป ช่วยที่บ้านเขา This afternoon he will give money to you, okay? ฮะ อ๋อ This is Thai money, 40,000 baht, in case you need in Thailand, in the airport, buy something to eat, buy something to drink.
ไม่ใช่ไม่ใช่
Immigration. Immigration.
ครับ
Oh, overstay.
Yes.
Oh. <laughs> This is overstay. You 20,000 baht and he 20,000 baht, 40,000 baht.
พูดถึงการดูแลกามาร่าหน่อยครับ
You have to pay in immigration.
ทำอะไรบ้างเหรอคะก็ คือทำทุกอย่างค่ะ เช้าก็คืออาบน้ำอะไรอย่างนี้ให้อาหาร
อาหารนี่เป็นลักษณะ
เป็นลักษณะเป็นอาหารเหลวอาหารปั่น
อาหารปั่นนะครับผมแล้วส่วนเรื่องของการขับถ่าย
ขับถ่ายก็ เขาถ่ายเองได้ แต่ว่าต้องให้ยาระบายช่วยนิดนึง ค่ะ
อืม
การขับถ่ายอะไรพวกนี้ยังโอเคอยู่คือร่างกายเขาแข็งแรง
อืม
ค่ะไม่คือไม่ต้องช่วย
อืม อืม แล้วสภาพกำลังใจการตอบโต้
กำลังใจการตอบโต้นี้การตอบโต้ตอบสนองกับการที่ว่าเวลาเราจับมือหรือว่าเราเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
อืม
ดีขึ้นกว่าตอนแรกๆที่มาดูเยอะมาก
อืม
ๆเวลาเรียกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะฟัง ฟังแต่ว่าคือรู้คือแบบ ยังไงอะคือรู้ไม่100%นะคะแต่ได้ยินฟังรู้บ้างอาจจะช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนี้พี่ดูแลเขานานเท่าไหร่ครับ
ที่ดูแลก็ตั้งแต่เมษาปีที่แล้วอะค่ะปีกว่า
อืม ปีสาม
ดูมาปีกว่า
ยังมีแนวโน้มพัฒนาขึ้น
พัฒนาดีขึ้นเยอะ
อืม โอเคครับ
ค่ะ
อย่างนี้ไปก็ไปแล้วก็ใจหายนะ
<laughs> ค่ะก็ใจหายนะดูอยู่มาดูปีกว่าละ
อืม
เหมือนลูกชาย
อ๋อครับเหมือนลูกชาย
<laughs> เหมือนลูกชายแล้ว20 กว่าปีเองสงสาร
หลังจากตรวจดูอาการของกามาร่าเบื้องต้นแล้วเป็นไงครับก่อนออกเดินทาง
อืม
ค่ะก็ดูแล้วน่าจะเดินทางไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไร
อ่า
เพราะถึงเวลาเดินทางแล้วบนเครื่องบินออกซิเจนจะต่ำก็จริงนะในชั้นบรรยากาศ แต่ว่าดูแล้วเขาหายใจตอนเนี้ย ไม่ต้องมีออกซิเจนออกซิเจน
อืม
sat ถึง 98 ถ้าขึ้นไปบนเครื่องนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า
ครับ
95ซึ่งไม่ต้องให้
อืม
แต่ถ้า ต้องให้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เตรียมออกซิเจนแล้ว
อืม
ทั้งขาที่จากภูเก็ตไปสุวรรณภูมิ
ครับ
แล้วสุวรรณภูมิไปถึงไอวอรี่โคสต์เขาก็เตรียมออกซิเจนไว้ให้ตลอดทาง
ครับจากการตรวจวัดความดันแล้วก็ออกซิเจนของกามาร่านี่ถือว่าเป็นอยู่ในอาการปกติเหมือนคนปกติทั่วไป
ค่ะก็ stable ทางภาษาแพทย์ก็เรียก stable ก็คือ อาการคงที่ ไม่มีอันตรายที่จะเป็นไปได้ หรือว่าแต่ว่าอย่างที่บอกอะเพราะประวัติเขาที่โดนเรื่องของหัวใจที่มันโดนกระแทกที่มันช้ำเนี่ย พวกนี้เซลล์ของหัวใจมันมีอย่างหนึ่งคือเสียแล้วมักจะเสียเลย มันจะไม่สร้างใหม่ ซึ่งเราก็ต้องระวังเรื่องนี้ ก็มีนะคะเตรียมเครื่องกระตุกไฟฟ้ามาด้วยที่เราเรียก AED
ครับ
ก็เตรียมมา ถ้าของเราเนี่ยมันจะตัวเล็กๆแค่นี้
อืม
อันนั้นก็เตรียมมาให้เขาด้วย
ก็นอกจากเครื่องตรวจไฟฟ้าออกซิเจนแล้วมีอุปกรณ์อะไรไปเพิ่มครับมียามีอุปกรณ์
มียาด้วยค่ะ มียาสำหรับฟื้นคืนชีพ
อืม
ที่ต้อง CPR ที่เราเรียกอะแล้วมียาที่ไปช่วยกระตุ้นการเต้นของหัวใจก็เตรียมมา
ครับ อืม
เครื่องที่สำหรับ เขาเรียก Ambu อะค่ะที่ให้ออกซิเจนถ้าเขาหยุดหายใจเองแล้วไม่หายใจเราก็มีตัว
ครับ
Ambu สำหรับช่วยการหายใจก็เตรียมไป ซึ่งถ้าใส่ท่อช่วยหายใจคนนี้ไม่ต้องละก็เจาะคอเรียบร้อยแล้ว
อืม
เจาะคอเปิดทางเดินหายใจไว้แล้ว
ครับ
ก็มีเตรียมเครื่องดูดเสมหะ
อืม
แต่จาก คุณแมวที่ดูแลอยู่บอกว่าเสมหะวันนี้ไม่มีเลยสงสัยเตรียมตัวกลับบ้านเต็มที่
<laughs> ครับ
<laughs> วันนี้เลยทำหน้าหล่อด้วย
ครับผม
วันนี้เตรียมตัวกลับบ้านเต็มที่ใช่ไหม
I'm very happy now because my good friend Kamara he go home now.
อืม
I happy, very happy when big thank you for my boss. Big thank you for fan club, everything, everybody for ticket. Very happy, very thank you for many people Thai because I understand I support my friend. I support my friend because my friend were accident now 2 years now. Before very difficult, and now I'm happy. Everybody happy. My big brother happy. My brother Kamara happy because one go for me. Very very happy.
โอเคเนเน่บอกว่ามีความสุขมากที่เพื่อนได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าก็ตั้งแต่มีอาการบาดเจ็บมาก็2 ปีแล้ว แต่ก็ลำบากกันมามากทั้งตัวกามาร่าเองแล้วก็พี่ชายลาเซน่าก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนทั่วประเทศที่เคย ช่วยเหลือสนับสนุนทั้งให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยกันรวบรวมเงินกันส่งมาให้ เนเน่ก็ดีใจมากที่เพื่อนได้กลับบ้านนะคะ ฝากขอบคุณ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณปมุขนะคะ ที่กรุณาช่วยเหลือเนเนบี้ขอโทษช่วยเหลือกามาร่าจนได้กลับบ้านค่ะ แล้วก็ลาเซน่า how do you feel Kamara is going home?
Qu'est-ce que tu penses là? Le Kamara qui part.
Je suis très content, je suis très content parce que c'est pas, c'était pas, c'était trop difficile. Mais quand le nouveau président est arrivé, vraiment, et ce qu'il a fait là, c'est humain. Vraiment, je voulais lui dire merci, mille fois merci, merci à tous les Thaïlandais qui nous ont aidés. Parce que si ils n'étaient pas là aujourd'hui, là, vraiment, ça allait être difficile pour moi. Vraiment, je leur dis merci, mille fois merci.
That's not speak same same for me.
โอเค ก็ลาเซน่าก็บอกว่าขอบคุณมาก ขอบคุณคนไทย ขอบคุณคุณปมุข เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเขาก็ดูแลน้องชายมาตลอด แล้วก็เป็นความลำบากนะคะที่ต้องอยู่กันสองคนพี่น้องดูแลกันเอง จนคุณปมุข แล้วก็สโมสรเข้ามาช่วยดำเนินการให้ได้เดินทางกลับบ้านกันค่ะ นะคะ ก็ ขอบคุณ